อย่าอย่าอย่ามากวน เอายังเขาขีดวงกลมอย่าง โคราช รถตีองศาโอ้รถตีเป็นแปดเลย ออกไข่เลยนะไข่สาม สี่อ่ะ
เวลาไปนะ
เก้าโมงสิบห้าเนี่ยชั่วโมง
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามให้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ได้มาสอนนะครับ จะมาแนะนำนะครับ วัตถุดิบนะครับที่ผมได้ใช้นะครับที่ได้ทำขายนะครับ อยู่เป็นประจำนะครับ ว่ามีอะไรมั่งมีตัวไหนมั่งนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับปาท่องโก๋นะครับ ถ้าเป็นเมืองไทยนะครับ แนะนำให้ใช้แป้งว่าวนะครับ นี่นะครับ ทำไมถึงแนะนำให้ใช้แป้งว่าวนะครับ เพราะว่าแป้งว่าวเนี่ยคุณภาพนะครับ จะพอๆกับเมืองนอกนะครับ นะครับ เพราะว่าแป้งแป้งแป้งว่าวเนี่ยคุณภาพจะเท่ากันกับแป้งอ่าพอๆกันนะครับ ถึงถึงจะไม่เท่ากับแป้งเมืองนอกนะครับ เกรดนี้เมืองนอกเขาจะจะดีกว่านะครับ ครับแต่แป้งว่าวใกล้เคียงที่สุดนะครับ ครับแล้วก็อยู่ที่เมืองไทยผมก็ใช้แป้งว่าวนะครับ เพราะว่าแฟรนไชส์ของผมอยู่ที่เมืองไทยก็ใช้แป้งว่าวนะครับ นะครับ ก็เลยแนะนำให้ใช้แป้งว่าวนะครับ เพราะคุณภาพเขาจะดีกว่านะครับ อันนี้แป้งว่าวนะครับ ที่ใช้ทำปาท่องโก๋นะครับ ที่ ที่ผมใช้ที่เมืองไทยนะครับ ตอนนี้น้องๆหลานๆเขาที่เขาทำแฟรนไชส์ที่เมืองไทยเขาก็ใช้แป้งว่าวนะครับ และทีนี้เราจะดูยังไงนะครับว่า แป้งมีคุณภาพดีหรือไม่ดีนะครับ ที่เมืองไทยเขาจะไม่ค่อยลงรายละเอียดนะครับ ยกเว้นเขาจะส่งมาที่ประเทศนอกนะครับ เขาจะลงรายละเอียดหมดเลยนะครับ ว่ามีโปรตีนเท่าไหร่นะครับ แป้งที่ดีนะครับ ที่ทำปาท่องโก๋ดีนะครับ จะมีโปรตีนสูงนะครับ โปรตีนเนี่ย แป้งว่าวเนี่ยโปรตีนจะ สิบจุดสาม กรัมนะครับ แต่ถ้าเป็นแป้งเมืองนอกนะครับ สิบจุดห้า กรัมนะครับ สิบจุดห้า กรัมนะครับเนี่ยนะครับ แป้งตัวนี้นะครับที่ผมใช้ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้ขาดตลาดบ่อย เพราะว่าตัวนี้ เขาจะนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทำเส้นทำครัวซองนะครับ ตัวนี้ คนนิยมใช้มากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า แบบไหนยังไงนะครับตัวนี้ดียังไงดีแบบไหนนะครับเลือกดูดูตรงไหนนะครับ ให้ดูก่อนว่ามีอะไรมั่งที่ทำปาท่องโก๋นะครับที่ผมทำมานะครับ ปาท่องโก๋ที่ผมทำนะครับไม่สวยไม่ดีไม่ขายนะครับ ของของเราที่ทำขายต้องดีนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับอันนี้ผงฟูนะครับ เบกกิ้งพาวเดอร์นะครับ ที่เมืองไทยก็มีหลายยี่ห้อนะครับก็ให้เลือกใช้ดูนะครับว่ายี่ห้อไหนนะครับ ให้ใช้ยี่ห้อที่มันมันมันมีมีชื่อหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับแบบว่า อ่าที่เขาทำมานานอย่างเบฟฟู้ดอย่างนี้นะครับ พวกเบกกิ้งโซดาไอเบกกิ้งพาวเดอร์นะครับคือผงฟูนะครับให้เลือกเลือกใช้นะครับ แล้วก็ อ่านี่เบกกิ้งโซดานะครับเบกกิ้งโซดานะครับเบกกิ้งโซดาในใส่ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเบกกิ้งโซดานี่ช่วยให้ให้กรอบแล้วก็ให้ปาท่องโก๋ลอยตัวเร็วนะครับใส่เยอะก็ไม่ดีนะครับ ใส่น้อยก็อันนี้ส่วนมากจะใส่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วเนี่ยมันจะเฝื่อนนะครับมันจะเฝื่อนแล้วก็จะไม่อร่อยนะครับจะใส่นิดๆหน่อยๆนะครับตัวผงฟูนี่ก็ จะใส่เพื่อที่จะให้ฟูนะครับตัวนี้นะครับผงฟูนะครับก็ใส่เป็นตามสูตรที่ได้แนะนำไปนะครับ ตัวนี้ครับยีสต์นะครับอันนี้ยีสต์นะครับเมื่อเรา ซื้อมาแล้วเราแกะกล่องแล้วนะครับเราก็ต้องใส่กระปุกอย่างนี้นะครับใส่ตู้เย็นนะครับให้ใส่ตู้เย็นนะครับ นี่นะครับยีสต์นี้ใส่ส่วนน้อยนะครับสำหรับปาท่องโก๋นี่ใส่น้อยมากนะครับตัวนี้นะครับใส่น้อยมากนะครับบางสูตรนี่เขาจะไม่ใส่เลยนะครับนี่จะให้ใส่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เนี่ย พอถ้าเราทอดแล้วเนี่ยมันมันกรอบจริงนะครับแต่พอพอมันเย็นแล้วมันจะแข็งนะครับมันจะมันจะมันจะแข็งนะครับให้ใส่นิดๆนะครับเพื่อที่จะให้ไม่ให้มันแข็งมากนะครับตัวยีสต์นะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับเพราะอันนี้น้ำมันพืชนะครับ ที่เราจะผสมในแป้งนะครับ นะครับ ตัวสำคัญนะคือแอมโมเนียนะครับอันนี้คือแอมโมเนียนะครับ แอมโมเนียนะครับ แป้งหนึ่งกิโลก็แอมโมเนียก็หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ไม่ได้ใส่มากนะครับใส่แค่หนึ่งไม่เกินหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับ นะครับอันนี้ไข่นะครับ ไข่นะครับก็ อ่าสี่ใบนะครับต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับน้ำหนักของไข่ขาวก็จะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมนะครับหรือถ้าเราใส่สองใบก็ได้นะครับใส่ไข่ขาวสองใบก็ได้ต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับแต่นะครับจะไม่สวยเท่ากับ สี่ใบนะครับเพราะไข่ขาวจะช่วยให้ขึ้นฟูและสวยนะครับ นะครับปาท่องโก๋นะครับถ้าปาท่องโก๋ไม่ฟูนะครับไม่ฟูหรือฟูไม่เต็มที่หรือฟูน้อยนะครับ เราจะได้ปาท่องโก๋น้อยนะครับ พอถ้าเราได้ปาท่องโก๋น้อยแล้วเราไปขายเราก็จะขาดทุนนะครับ เราจะต้องใช้พวกนี้เสริมครับนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยไข่ขาวมีขายนะครับ ที่บ้านเรานะครับ ให้ไปถามร้านที่เขาทำขนมไทยนะครับ ให้เขาไปไปถามที่ร้านขนมไทยนะครับ ว่าเขามีไข่ขาวขายไหม เขาเขาขายไข่ขาวไหมนะครับ เพราะมันจะถูกกว่านะครับ ร้านขนมไทยเนี่ยเขาเขาจะไม่เขาจะไม่ใช้ไข่ขาวนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไข่ขาวนะครับ อ่าร้านร้านขนมไทยนะครับเขาเขาจะไม่ใช้ไข่ขาวนะครับ เราก็ไปซื้อมานะครับ ซื้อถูกๆเองไม่ไม่แพงนะครับ แล้วเราก็มาชั่งนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับ อันนี้ไข่ขาวนะครับ ไข่ขาวเราก็ต้องใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ เราก็ต้องใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ อันนี้เกลือนะครับ วัตถุดิบที่ผสมนะครับ เกลือนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ เกลือน้ำตาล แค่เพิ่มรสชาติเท่านั้นเองนะครับ แค่ว่าทำให้รสชาติ เกลือน้ำตาลน้ำมันนะครับทำให้เพิ่มรสชาตินั่นเองนะครับ ตัวที่ทำให้ขึ้นฟูนะครับ ก็จะมีแอมโมเนียนะครับ นะครับ แอมโมเนียนะครับ ที่ทำให้ขึ้นฟูและกรอบนะครับ แล้วก็ไข่ขาวนะครับทำให้ฟูแล้วก็สวยนะครับ อายีสต์เนี่ยช่วย ในการหมักแป้งนะครับ นะครับสำหรับปาท่องโก๋นะครับ ช่วยในการหมักแป้งให้ให้อ่อนตัวเร็วนะครับ แล้วก็ช่วยให้ ขึ้นสีเร็วนะครับ ตอนที่เราไปทอดนะครับ ยีสต์เนี่ยครับ ถ้าเราใส่ใส่เยอะพอเราไปทอดนะครับปาท่องโก๋เราจะไหม้เร็วนะครับปาท่องโก๋ไหม้เร็วมันก็จะกรอบไม่นานนะครับ ตัวผงฟูเนี่ยก็จะช่วยให้ขึ้นฟูนะครับ เบกกิ้งโซดาก็ช่วยให้ กรอบนะครับ แล้วก็ช่วยให้ปาท่องโก๋เนี่ยเราลอยตัวขึ้นเร็วนะครับลอยตัวขึ้นจากก้นกระทะเร็วนะครับ แต่ก็ใส่มากก็ไม่ดีนะครับ มันจะเฝื่อนจะไม่อร่อยนะครับ นะครับ ก็มีวัตถุดิบเราที่เราที่ที่ผมใช้ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ อ่าปาท่องโก๋นะครับ ไม่มีอะไรที่จะวิเศษวิโสไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าอ่าสูตรทั่วๆไปแล้ว มีไม่ได้เยอะนะครับ มีไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าเราจะมีตัวเสริมก็แค่โยเกิร์ตเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้โยเกิร์ตนะครับ ถ้าอยากใส่ก็ได้นะครับ ใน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 ส่วนผสมของแป้งปาท่องโก๋นะครับ ในสูตรก็มีนะครับ สูตรที่ใส่โยเกิร์ตนะครับ โยเกิร์ตนี้ก็จะใส่แป้งหนึ่งกิโลต่อโยเกิร์ตสองช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะครับ ใส่แค่นั้นเองนะครับ อันนี้โยเกิร์ตธรรมชาตินะครับ โยเกิร์ตแบบ นี้นะครับ โยเกิร์ตนี้ก็จะ ช่วยกระตุ้นให้มันฟูเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเขาเขาก็จะมีความเปรี้ยวมีความเย็นอะไรอย่างนี้นะครับ มีมีไอ อ่าในโยเกิร์ตนะครับเขาก็จะเป็นพวก อ่า มันจะเหมือนกับว่าไอเรา ใช้แทนยีสต์อะไรอย่างนี้นะครับ โยเกิร์ตนี่นะครับ มันจะช่วยให้ดีดตัวนะครับ เพราะว่ามีความเปรี้ยวมีอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวโยเกิร์ตนะครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อยากใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ไม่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 มีผลอะไรนะครับ อยากใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ อยากใส่ก็ได้แล้วแต่เราชอบนะครับ ตัวที่สำคัญคือตัวพวกที่เราแนะนำนี่นะครับ เพราะว่าที่จำเป็นที่สุดนะครับจำเป็นนะครับ อย่างแอมโมเนียนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมได้ครับ แต่ปาท่องโก๋เราจะฟูไม่เต็มที่นะครับ ฟูไม่เต็มที่นะครับปาท่องโก๋ถ้าเราฟูไม่เต็มที่ พอเราทำขายนะครับ เราก็จะได้กำไรน้อยนะครับเพื่อขาดทุนนะครับ นะครับ แต่ถ้าปาท่องโก๋เราขึ้นฟูดีฟูสวยนะครับ เราจะได้ปาท่องโก๋เยอะนะครับ และเราก็จะขายไม่ขาดทุนนะครับ รับรองเลยนะครับว่าสูตรนี้ถ้าเราฝึก แล้วเราฝึกทำ บ่อยๆทำประจำแล้วเราจะรู้และเราจะเข้าใจเอง เราก็จะถนัดเราก็จะชินในมือ เราจะได้ปาท่องโก๋มากที่สุดเลยนะครับ สูตรนี้นะครับ เพราะว่าปาท่องโก๋เราจะขึ้นฟูและได้เยอะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้จะมา ดูเรื่องแป้งนะครับ ว่าเราจะดูแบบไหนนะครับ ให้ดูพวกนี้เดี๋ยวนะครับ เก็บพื้นที่แป๊บหนึ่งนะครับ ให้ดูตรงไหนนะครับ นี่นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อ่า สังเกตตรงนี้นะครับ ว่าแป้งที่ถ้าเป็นเมืองนอกหรือเมืองไทยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แป้งสำหรับที่ทำปาท่องโก๋นะครับ แป้งที่ทำเส้นบะหมี่นะครับ หรือทำโคซองนะครับ ที่จะทำปาท่องโก๋นะครับ อ่าถ้าแป้งอย่างอื่นนะครับ อ่าอย่างแป้งขนมปังทำได้ไหมทำได้ครับ แต่เนื้อแป้งเนื้อเนื้อปาท่องโก๋จะแข็งกว่านะครับ นะครับ ถ้าเกิดไปเอาแป้งเค้กมาทำนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือแป้งสำหรับทำเค้กนะครับ มาทำปาท่องโก๋ อันนี้ ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะครับ จะออกไปทางโดนัทนะครับ ถ้าโดนัทใช้แป้งตัวนี้นะครับ แต่ถ้าปาท่องโก๋ตัวนี้มันจะออกไม่ไม่ไม่ดีนะครับ นะครับ ตัวนี้สำหรับทำซาลาเปานึ่งนะครับ ถ้าเป็นเมืองไทยนะครับ ให้ใช้ตาว่าวนะครับ ตาว่าวนี่เขาก็จะบอกเหมือนกันนะครับ ว่าให้ทำพวกเส้นบะหมี่พวก คุกกี้พวกอะไรอย่างนี้นะครับ แป้งตาว่าวนะครับ อ่าเราจะมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวโปรตีนนะครับ แป้งตัวตัวที่ผมใช้นะครับ ตัวโปรตีนนะครับ สิบจุดห้า กรัมนะครับ ตัวโปรตีนนี่คือ สิบจุดห้า กรัมนะครับ แป้งว่าวนะครับ สิบจุดสาม กรัมนะครับ นี่คือ อ่าคุณภาพของแป้งนะครับ ก็จะ ทำปาท่องโก๋ออกมาดีแล้วก็สวยนะครับ แล้วก็ขึ้นฟูได้เยอะนะครับ นะครับ อันนี้คือซื้อมาเตรียมไว้งานสงกรานต์วันที่สิบนะครับ อ่าปีนี้จะใช้ ยี่สิบสอง กิโลนะครับ เพราะทุกปีจะใช้ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลนะครับ งานสงกรานต์นะครับ ขายงานสงกรานต์นะครับ ปีนี้ จะใช้แค่ ยี่สิบสอง โลครับ เพราะว่าไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเตรียมเตรียมงานคนเดียวนะครับ เตรียมงานคนเดียวแล้วก็จะทำ YouTube ด้วย อ่าก็เลยเมื่อก่อน สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบ กิโลนะครับ งานสงกรานต์งานเดียวนะครับ วันเดียวนะครับ เมื่อก่อนลูกชายมาช่วย มีคนช่วยเยอะนะครับ แต่ปีนี้ เอาแค่นี้พอไม่ไหวนะครับ ยี่สิบ โลถือว่าหนักพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่าธรรมดานะครับ ถ้าสูตรอื่นเนี่ยอาจจะไม่หนักนะครับ แต่ถ้าสูตรนี้หนักครับ ยี่สิบ กิโลทำไมถามทำไมถึงบอกว่าหนัก เพราะว่าปาท่องโก๋เราได้เยอะครับ ได้เยอะมากครับ รู้ไหมครับว่าแป้งกระสอบนี้ อ่า ยี่สิบ กิโลนะครับ แป้งกระสอบนี้ ยี่สิบ กิโลนะครับ ถ้าทำหมดกระสอบนี้นะครับ อ่าจะได้ประมาณ หนึ่งพัน ดอลนะครับ หนึ่งพัน ดอลนะครับ หนึ่งพัน ดอลนะครับ หนึ่งดอลต่อ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็จะได้ประมาณ อ่า หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ดอลคูณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะได้ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ แป้งกระสอบนี้นะครับ นี่นะครับ แป้งแป้งกระสอบนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งพัน ดอลคูณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หน่วยสิบร้อยพัน สองพันหนึ่งร้อยนะครับ นี่นะครับ กระสอบนี้นะครับ เพราะว่าเราทำไม่ไหวนะครับ ที่จริงแล้วจะทำประมาณ อ่า สองหนึ่งสอง นี่นะครับ จะให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับกระสอบนี้จะได้สอง สองหมื่นนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ อ่าถ้าทำหมดนี้นะครับ สองหมื่นนะครับไอ้สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ไม่ใช่สองพันนะครับ นะครับ กระสอบนี้นะครับ ที่ที่จะทำงานสงกรานต์วันที่สิบนี้นะครับ ที่จะเตรียมวันที่สิบนี้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ยี่สิบกิโลนะครับ แล้วจะใช้แป้งว่าวอีกสองกิโลนะครับ เพราะว่า อ่ ที่ทำมาอีกสองกิโลเพราะว่าเราจะต้องแจกนะครับแจกเพื่อนแจกอะไรอีกนะครับเราจะต้องขายเน้นๆเลยคือยี่สิบกิโลนะครับ ก็จะได้ประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น บาทนะครับ กระสอบเดียวนี้นะครับ สองหมื่น บาทนะครับเมื่อก่อนน่ะต้องใช้ไม่น้อยกว่าสามสิบเจ็ดกิโลนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ ทำทำไม่ไหวครับไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับโอเคนะครับให้ให้ให้อันนี้คือเอามา มาให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าแป้งตัวไหนที่ดีนะครับตัวไหนที่ ควรที่เราจะใช้นะครับก่อนนะครับโอเคนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามนะครับ หวังว่า จะได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า นะครับว่าทุกคนที่เข้ามานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะว่าเราเป็นคนที่บอกจริงสอนจริงนะครับในสูตรเราไม่มีกั๊กนะครับไม่มีคำว่ากั๊ก อยากได้คือเอาไปเลยนะครับเพราะว่าเราตั้งใจที่จะให้อยู่แล้วครับไม่ใช่ว่าเรามาสอนเนี่ยเราจะกักกักสูตรนะครับเราทำให้เห็นเลยนะครับให้เห็นเราให้ดูทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ไม่มีสูตรไหนนะครับที่ใส่เยอะขนาดนี้นะครับบางสูตรมีแค่ห้า หก เจ็ดอย่างนะครับนี่รวมทั้งน้ำด้วยสิบอย่างนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
อย่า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 มากวน เอาดียังตีวงกลมเนี่ย เสียเวลา สี่หกสามโอ้เราตีเป็นแปดเลย ตอกไข่เลยนะไข่สาม สี่อ่ะ
เวลาไปครับ
เก้าโมงสิบห้านี่หกโมง